กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darky Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับก็ มาแล้วนะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่ทุกคนได้ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับคำถามนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนทั้งเพจทาง stream หรือว่าใต้คอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนะครับผมเจอคำถามนี้เยอะมากๆเลยนะครับคำถามที่คนดูถามเข้ามาว่าพี่ครับ ทำร่าง2ตัวไหนก่อนดีครับพี่ครับทำร่าง2ตัวไหนบ้างครับผมแล้วมันมีลำดับการทำยังไงบ้างควรทำตัวไหนก่อนตัวไหนหลังตัวไหนตัวที่3ตัวไหนตัวที่4อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเจอคำถามนี้เยอะมากๆนะครับมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็ไปทำตามกันได้ส่วนใครที่ มีตัวอวยอยู่ในใจอยู่แล้วหรือว่าชื่นชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษนะครับก็จุติร่าง2ตัวนั้นได้ไม่เป็นไรนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูร่างเทพกันก่อนเดี๋ยวผมขออธิบายไปทีละตัวนะครับสำหรับร่างเทพในวันนี้นะครับมีตัวอะไรบ้างที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ5ตัวนี้นะครับผมแนะนำ5ตัวนี้นะครับในเมตานี้นะครับในตอนนี้นะครับในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้5ตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวไหนจุติก่อนหลังเดี๋ยวเราค่อยมาเรียงลำดับกันนะครับแต่เดี๋ยวผมขออธิบายรายละเอียดของมันก่อนว่าจุติร่าง2แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับคนดูที่บางคนที่ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตัวแรกนะครับสำหรับถังซานนะครับถังซานร่าง2นะครับผมถังซานร่าง2มีอะไรนะครับก็ตรงนี้ที่มันแปลไว้นะครับดูดซับพลังโจมตีของผู้ถูกสังหารตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนรู้แล้วนะครับว่าออฟตัวเนี้ยนะครับ option ตัวเนี้ยสำหรับเอฟเฟกตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของถังซานนะครับมันคือเอฟเฟกของ เจ้าเซียนเลื่อนสวีนะครับมันคือเอฟเฟกของเซียนเลื่อนสวีนะครับก็คือเอฟเฟก2ตัวเนี้ยมันจะสลับกันนะครับเพราะฉะนั้นไปดูของถังซานก่อนนะครับของถังซานนะครับ จริงๆก็คือ ถ้ามีตัวไหนเนี่ยมาตีมันนะครับมีศัตรูมาตีถังซานนะครับจะมีโอกาสติด stun นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนภาพที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับก็อันนี้ผมไปเก็บภาพมาให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลาที่ถังซานจุติร่าง2แล้วเวลาโดน monster หรือโดน NPC หรือโดนศัตรูมาตีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับสำหรับถังซานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็น เซียนเล่นสวีแล้วกันไอตัวที่มันสลับกันนะครับเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็คือความหมายของมันก็คือเมื่อมันฆ่าศัตรูได้นะครับสำหรับเซียนเล่นสวีร่าง2จะดูด damage มาเป็น damage ของตัวเองนะครับจะดูด damage ของศัตรูที่เซียนเล่นสวีฆ่าได้นะครับผมเซียนเล่นสวีฆ่าได้ฆ่าตัวไหนได้จะดูด damage มาเป็นของตัวเองนะครับก็ประมาณนี้เลยเหมือนภาพที่ผมขึ้นประกอบให้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณสมบัติร่างเทพร่าง2ของ2ตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นมู่ไปนะครับมู่ไปก็ไม่ได้สลับกับใครนะครับเมื่อเลือดมู่ไป เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% นะครับจะได้รับ โล่นะครับจะได้รับ โล่ของเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดนะครับฝ่ายพันธมิตรได้รับผลครึ่งหนึ่งนะครับฝ่ายพันธมิตรจะได้รับผลครึ่งหนึ่งก็แปลตรงตัวเลยอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับมู่ไปนะครับตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็จะมี โพไซซีนะครับสำหรับโพไซซีนี่ทีเด็ดเลยนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่า เอฟเฟกต์มันดีมากๆนะครับเมื่อปล่อยร่างจริงนะครับวิญญาณยุทธมีโอกาส ปล่อยต่อเนื่องนะครับก็ ผมขึ้นภาพประกอบให้ทุกคนดูตามนี้เลยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับผมอันนี้มาบอกคุณสมบัติกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงว่าแต่ละตัวมีประโยชน์ทางด้านไหนบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆช่องน่าจะทำไปแล้วแหละนะครับแต่ก็อันนี้เป็นสำหรับช่องผมไงนะครับใครที่ติดตามกันอยู่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ โพไซซีนะครับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นปักเป้านะครับก็พระเอกเลยนะตัวนี้พระเอกเลยนะเป็นตัว damage พระเอกเลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็มันจะเพิ่ม damage ของพิษนะครับต่อเนื่อง3วินาทีนะครับทุกๆ10วิจะปล่อยทีหนึ่งนะครับก็มันจะทำ damage พิษเนี่ยแรงขึ้นนะครับถือว่าแรงมากๆนะครับปักเป้านะครับก็ ทุกคนคงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเนาะปักเป้ามันแรงขนาดไหนนะครับผมแล้วพอมันทำร่างเทพร่างสองมันได้มันแรงขึ้นมากอะทุกคนมันแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งดาวมันเยอะเท่าไหร่นะมันยิ่งดีแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับพี่ครับ ถามมาเยอะมากๆเลยพี่ครับปักเป้าผมไม่มีดาวใช้ได้ไหมครับ ผมจะบอกให้ว่าตอนแรกอะผมเล่นปักเป้ามาตอนที่ผมจุติร่างสองอะปักเป้าผมยัง3ดาวขาวอยู่เลยนะทุกคน3ดาวขาวเท่านั้นนะครับผมก็ยังเล่นมันมาตั้งแต่มัน3ดาวขาวแล้วผมจะบอกว่าต่อให้ปักเป้าเนี่ยไม่มีดาวมันก็แรงอยู่ดีนะครับเพราะ damage พิษมันแรงอยู่แล้วนะครับมันแรงอยู่แล้ว นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูประโยชน์ของแต่ละตัวกันเลยนะครับผมโอเคผมเริ่มจากปักเป้าก่อน ปักเป้าเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึง เยอะนะครับคงไม่ต้องพูดเยอะมันไปได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็น วงแหวน ด่าน ดินแดนลับ ประลองคือเอาง่ายๆทุกที่ต้องมีปักเป้าไม่เว้นแม้กระทั่งบอสโลกหรือบอสกิจกรรมคือปักเป้าไปได้หมดนะครับ ปักเป้าไปได้หมดเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องพูดเยอะคือมันน่าจะเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมปักเป้าเนี่ยนะครับในการที่ต้องทำร่างเทพมันก่อนเลยนะครับอันดับหนึ่งนี่ผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับคงต้องเป็นปักเป้าอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราไปจัด tier list อีกทีหนึ่งหลังอธิบายจบแล้วนะครับว่าเราควรทำตัวไหนก่อนตัวไหนหลังเพื่ออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวฟังคุณสมบัติมันก่อนว่ามันไปได้ที่ไหนบ้างสำหรับปักเป้านี่ผ่านไปเลยนะครับเพราะว่ามันไปได้ทุกที่นะครับโนหนึ่งอยู่แล้วปักเป้าเนี่ยนะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับสำหรับโพเซซีร่าง2เนี่ยนะครับมันมีประโยชน์กับการลงวงแหวนมากๆนะครับมีประโยชน์กับการลงวงแหวนมากๆนะครับจะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับโพเซซีนะครับเพราะว่ามันฮิวแรงมากๆทุกคน ulti มันอ่ะพอมันเป็นร่าง2แล้วเนี่ยมันปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธแบบ double อ่ะทุกคนคือปล่อยไปแล้วปุ๊บมีโอกาสปล่อยอีกครั้งหนึ่งติดต่อกันอ่ะ นะครับถือว่าดีมากๆแล้วมันฮิวเลือดแรงมากๆนะทุกคนยิ่งใครที่มีธนูส้มนะ ใครที่มีธนูส้มที่เพิ่มความแรงในการฮิวในการรักษาเนี่ยที่ชอบเอาไว้ใส่ support เนี่ยเอามาใส่โพเซซีนะครับเอามาใส่โพเซซีตอนลงวงแหวนผมบอกเลยว่าฮิวแรง ฮิวแบบรัวๆแล้วแบบโอ้โหฮิวบ่อยมากๆนะครับเล่นคู่กับแม่ถังซานนี่คือ พลังร่างจริงวิญญาณยุทธพลังงานร่างจริงวิญญาณยุทธได้รับไวขึ้นแล้วก็ใช้ skill มันก็เด้งขึ้นอีกแล้วแล้วก็มีโอกาสใช้แบบ double 2ครั้งนะครับถือว่ามันดีมากๆเลยนะครับสำหรับโพเจซีแล้วอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือการลง 10/10 นะครับโพเจซีผมขอยกให้2ที่นะผมให้2ที่ก็คือวงแหวน1นะครับผมอีกอันที่2ก็คือประลอง 10/10 หรือประลองข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมสำหรับโพเจซีผมให้แค่นี้นะครับให้ประโยชน์แค่2ข้อนะครับก็คือวงแหวนแล้วก็ 10/10 นะครับตัวต่อไปมู่ไปแล้วกันนะครับมู่ไปเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะครับประโยชน์ของมันก็คือมันไปได้ทุกที่อยู่แล้วทุกคนมู่ไปต้องมีที่ไหนก็ช่างต้องมีมู่ไปนะครับไม่ว่าคือไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าถามว่าประโยชน์มันคือที่ไหนบ้างผมบอกว่าคำเดียวว่าทุกที่นะครับมู่ไปไปได้ทุกที่เลยโอเคสั้นๆแค่นี้ได้ใจความนะครับมู่ไปมันต้องอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวแท้งนะครับ มันเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ number one นะครับตอนนี้นะครับโอเคสำหรับตอนนี้นะอนาคตผมไม่รู้นะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับตอนนี้มู่ไปไปได้ทุกที่นะครับสำหรับประโยชน์ของร่าง2มู่ไปนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับเซียนเล่นสวีนะครับเซียนเล่นสเวียผมชอบอ่านชื่อผิดจังเลยทุกคนเซียนเล่นสเวียนะ ถามว่าไปที่ไหนได้บ้างนะครับหลักๆเลย 10/10 คือการลง 10/10 ประลองข้ามเซิร์ฟเนี่ย แน่นอนโอ้โห buff damage 25% ทุกคนทีมเราต้องการแน่นอนเมื่อมีศัตรูตายนะครับ buff ของเซียนเล่นสวีเนี่ยนะครับมันจะ buff 25% ทุกคน มันจะ buff ให้ทั้งทีมเลย 25% แล้วก็ตีบอสโลกนะครับตีบอสโลกนี่คือโอ้โห Damage มันแรงมากๆทุกคน damage แรงจริงๆ damage แรงจัดจ้านจริงๆนะครับสำหรับตีบอสโลกนะครับเพราะว่า skill ที่10นะครับเมื่อติด critical นะครับครบ24ครั้งนะครับ skill เนี้ยนะครับเมื่อติด critical ครบ24ครั้งนะครับ ulti หรือร่างจริงวิญญาณยุทธของเซียนเล่นเสวียเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับเป็น2เท่านะครับ จะแรงขึ้นเป็น2เท่านะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเซียนเล่นสวีนะครับ6ดาวทองนะครับตรงนี้มันจะลดเหลือแค่14ครั้งนะครับลดไป10ครั้งเลยนะลดไป10ครั้งเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในบอสโลกเนี่ย ค่อนข้างที่จะตีแบบติดคิมากคือบอสเนี่ยมันพลังป้องกันต่ำแล้วก็มันมีดีแค่เลือดมันเยอะนะครับแล้วก็พลังป้องกันต่ำต้านคีต่ำก็คือมันทำให้ตัวละครของเราทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะใส่ของฟูนๆหรือจะใส่ของแค่ธรรมดาธรรมดาก็มีโอกาสติดคีแล้วนะครับมันตีติดคีถี่มากๆสำหรับเซียนเล่นสวีเนี่ยติดอยู่แล้วนะครับ14ครั้งเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ14ครั้งแป๊บเดียวครบแน่นอนนะครับผมจึงเหมาะมากๆในการลงบอสโลกนะครับแล้วก็ บอสกิจกรรมนะครับแล้วก็บอสกิจกรรม ก็ควรเอาลงนะครับบอสกิจกรรมก็ควรเอาลงเพราะว่าบอสกิจกรรมไอ้พวกบอสลิงบอสปาวานอะไรพวกนี้นะครับคือบอสกิจกรรมนะครับก็ถามว่าลงได้ไหมเอาลงได้นะครับ damage มันแรงมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับหลายๆคนเลยนะครับที่กำลังใช้แบบผมอยู่บางผมเนี่ยก็คือใช้เซียนเล่นสวีเพื่อลงดินแดนลับนะครับเพราะว่าเมื่อในการจบ wave แรกเนี่ยทุกคนพอจบ wave แรกถูกไหม พอเราเอาเซียนเล่นสวีไปจบ wave แรกเสร็จปุ๊บ นะครับ มันจะ buff damage ทุกคนก็ประมาณเนี้ยเหมือนภาพที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยพอมันจบรอบแรกเนี่ยนะครับมันจะ buff damage นะครับมันจะ buff damage ก็คือ wave แรกก็คือถ้ามันมีศัตรูตายมันจะ buff damage 25% ใช่ไหมแล้วยิ่งเซียนเล่นสวีร่าง2เนี่ยถ้าฆ่าศัตรูได้ damage จะขึ้นเหมือนในภาพเลยทุกคนขึ้นแบบ ดูด damage มา 33,000อ่ะทุกคนดูดิแรงมากๆนะครับดูดมาต้องแบบขนาดนี้แล้ว wave ต่อไปมันก็ต้องตีมอนแรงขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ buff damage ให้ทีมด้วยแล้วก็เพิ่มให้ตัวเองด้วย 25% ให้ทั้งทีม 25% ตัวเองก็ได้รับด้วยใช่ไหมทุกคนคือมันดีมากๆนะครับ แล้ว ถามว่าดินแดนลับเนี่ยมีตัวอื่นลงได้ไหมมีนะครับมีแต่ผมในเนี้ยในคลิปเนี้ยผมพูดถึงเซียนเล่นสวีไงนะครับไอเรื่องดินแดนลับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนึงต่อจากคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปดินแดนลับที่จะเป็นตัวจูซิงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับโอเค ต่อไปนะครับร่างเทพตัวต่อไปนะครับถังซานนะครับถังซานร่าง2เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ที่ไหนบ้างแบบหลักๆเลยก็คือประลองทุกประลองที่เป็นการประลองเกี่ยวกับคนนะครับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคนไม่ว่าจะเป็นการลงด่านที่เป็น NPC หรือว่าการประลองสังเวียน 5/5 หรือว่าข้ามเซิร์ฟ 10/10 เนี่ยขาดถังซานไม่ได้เลยมันเป็นโนหนึ่งเรื่องการประลองอยู่แล้วทุกคนนะครับมันจะขาดไม่ได้เลยถ้าถามว่า เนี่ยเทพถังซานเนี่ยพอ เทพสมุทรเนี่ยพอเป็นเทพสมุทรแล้วเนี่ยถามว่ามันดียังไงบ้างก็คือพอเป็นเทพสมุทรเสร็จปุ๊บ ใครมาตีมันติดคีไม่ว่าจะเป็น skill เดี่ยวตีตรงๆหรือตีธรรมดาหรือเป็น skill หมู่มาเนี่ยมันมีโอกาสติด stun หมด มีโอกาสติด stun หมดเลยใช่ไหมทุกคนขอโทษด้วยพูดผิดนะครับก็มีโอกาสติด stun หมดเลยนะครับผม ถามว่าดีไหมโคตรดีผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแล้วที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการ ลงด่านนะครับขาดไม่ได้เลยยิ่งด่านหลังๆเนี่ย นะครับยิ่งด่านหลังๆเนี่ย ตั้งแต่ด่าน40ขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ถังซานทุกคนถามว่าตัวอื่นได้ไหมนางเงือกได้ไหมได้ แต่ถ้าตัวไหนดีที่สุดผมบอกเลยกล้าการันตีได้เลยถังซานยังไงก็ดีที่สุดคุณหาอะไรไม่เจอคุณคิดอะไรไม่ออกยังไงก็ต้องทีมนี้ครับผมเนี่ยคือทีมลงด่าน number one เลยนะครับผมเนี่ยคือดินแดนคือเนี่ย ตัวที่ผมใช้ผ่านด่านคือหลักๆเลย ตัวละครไหนทีมพิษอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านถามว่าอะไรคือต้องเอาตัวไหนลงผ่านถังซานยังไงก็ถังซานทุกคนคือตอนนี้ยิ่งด่านสูงๆขึ้นยังไงก็ถังซานครับผมถ้าไม่จับเนี่ยแตกแน่นอนมอนตีแรงมากๆนะครับผมต้องจับไม่งั้นมู่ป่ายยืนไม่ได้หรอกนะครับผมถามว่าเอานางเงือกลงได้ไหมได้นางเงือกก็ได้แต่ถามว่าถ้าจะให้พูดโดยรวมเลยตัวไหนดีสุดคือถังซานนะครับในเรื่องการลงด่านถามว่าระหว่างถังซานกับนางเงือกไหนดีกว่ากันก็ต้องถังซานอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นถังซานเนี่ยมันช่วยมากๆถ้าสมมติเอาไปยืนหน้าแล้วใส่ของป้องกันให้มันแบบเต็มฟูนๆอ่ะแบบฟูนๆป้องกันให้มันเลยนะครับแล้วก็ลงพรสวรรค์ชำนาญนะครับเพิ่มตรงเป้าคือมันจะจับได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับหลังๆยิ่งถ้าเราตีปอกแขนให้มันด้วยแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างถังซานเนี่ยใช่ไหมทุกคนผมตีปอกแขนให้เป็นบวก17เพราะว่าปอกแขนเนี่ยมันเพิ่มตรงเป้าเยอะมากๆทุกคนนะครับลองไปดูตรงเป้าถังซานนะของผม 16,000 เลยนะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันจับได้แม่นๆหน่อยนะครับ ถามว่าแม่นแค่ไหนแม่นจริงๆนะครับพอเอาไปลงไอ้ดินแดนลับเนี่ยถามว่าจับแม่นไหมคือวัดอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าเอาถังซานในการลงไอ้นี่นะแต่คือลงไปเพื่อ test ปกติถังซานจะจับในดินแดนลับไม่ค่อยแม่นนะครับทุกคนพอเอาถังซานลงเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันจับแม่นมากๆคือแม่นแค่ไหนทุกคนดูเอานะเกือบติดแบบแทบจะทุกดอกอะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมปกติมันจับกว่าจะติดนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตีปอกแขนให้มันอะแต่เนี้ยมันติดง่ายมากๆทุกคน ติดโคตรดีเลยนะครับติดโคตรง่าย นะครับติดดีมากๆนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับถังซานนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับถามว่าดีไหมดีนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคุณสมบัติของมันนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าควรจะจุติตัวไหนก่อนดีครับพี่ตัวแรกเลยตอนนี้ต่อไปเนี่ยเป็นการจัดอันดับแล้วนะทุกคนว่าตัวไหนควรเป็นอันดับหนึ่งที่ควรจะจุตินะครับอันดับหนึ่งนะครับผมยกให้ปักเป้าเลยนะยังไงปักเป้าต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องการทำร่างสองเนี่ยปักเป้าต้องมาเป็นคนแรกเลยต้องมาเป็นตัวละครแรกที่ควรทำนะครับnumber one ให้ปักเป้านะครับผมตัวที่สอง นะครับตัวที่2ผมมี2 choice ให้คุณเลือกผมไม่ขอการันตีว่าคุณต้องทำตัวนี้ก่อนต้องทำตัวนี้ก่อนผมมี choice ให้คุณเลือก2 choice นะครับระหว่าง โพไซซี กับ ถังซานนะครับผม ส่วนเรื่องคุณสมบัติว่ามีประโยชน์ที่ไหนบ้างผมบอกไปแล้วนะครับผมบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาว่าคุณจะ ใช้ลงวงแหวนก่อนนะครับใครยังวงแหวนยังไม่ถึงแสนปีทำโพเซซีร่าง2ก่อนจะลงได้ง่ายขึ้นแล้วคุณหาวงแหวนแสนปีไปก่อนก็ได้นะครับส่วนตัวผมถามว่าผมให้ตัวไหนระหว่างโพเซซีกับถังซานผมจะทำโพเซซีก่อนนะครับผมจะทำโพเซซีก่อนเพราะว่าผมทำโพเซซีมาแล้วผมก็จะทำโพเซซีต่อเลยนะครับส่วนโพเซซีจบปุ๊บต่อถังซานนะครับผมจะทำปักเป้าอันดับ1โพเซซีอันดับ2ถังซานอันดับ3นะครับผมจะทำแบบนี้ส่วนใครที่ไม่ลังเลผมมีให้เลือก2 choice คุณไปเลือกเองว่าคุณจะ อยากแบบว่าคุณผ่านด่านยากๆคุณอยากทำถังซานก่อนแล้วเอาถังซานไปยืนหน้าได้นะครับ แล้วตัวต่อไปก็ค่อยเป็นโพเซซีเป็นอันดับ3ก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะ ส่วนข้อ2กับข้อ3เนี่ยผมให้แล้วแต่ทุกคนเลยไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมส่วนผมเป็นโพเซซีก่อนนะครับ มันฮิวแรงมากๆบางคนเนี่ยลงวงแหวนแล้วมันไม่ผ่านยืนไม่ได้กันอ่ะพอขึ้น 1,900 2,000 อะไรแบบเนี้ยมันจะขึ้น 2,200 มันขึ้นแบบยากอ่ะยืนกันไม่ค่อยไหวแตกง่ายอะไรบ้างฮิวไม่ทันเอาโพเซซีร่าง2ไปแล้วคุณจะขึ้นแสนปีได้ง่ายๆเลยผมบอกแค่นี้แหละขนาดตอนที่ผมผ่านนะครับผมยังเป็นโพเซซีร่างปกติอยู่นะยังไม่ใช่ร่าง2แต่พลังผมค่อนข้างที่เยอะคู่หูผมอ่ะคู่หูดันวงแหวนผมพลังค่อนข้างที่เยอะมันก็เลยแบบว่าดันง่ายหน่อยนะครับแล้วก็มีการแบบว่าคุยกันดีนะครับคุยกันตลอดเพราะว่าเอ้ยน้องเซตตัวนี้นะอะไรพี่เดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้นะอะไรเงี้ยคือคุยกันได้ไงแต่บางคนคุยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ลองทำโพเซซีร่าง2ไปนะครับลองทำโพเซซีร่าง2ไปเผื่อจะดันวงแหวนขึ้นแสนปีได้ง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนตัวที่3ก็ค่อยไปทำถังซานก็ได้เพราะว่าถังซานเนี่ยต่อให้มันไม่เป็นร่าง2มันก็ยังดันด่านได้ถังซานเนี่ยมันไม่ใช่ร่าง2มันก็ยังเล่นได้นะทุกคนลง 10/10 มันก็โหดนะครับขนาดมันไม่ร่าง2อ่ะแล้วถ้าร่าง2มันโหดขนาดไหนก็ถามว่าถ้ามันไม่ร่าง2มันเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับโพไซซีไม่ร่าง2เล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างถ้าเกิดคุณจะดันวงแหวนโดยที่โพไซซีไม่ร่าง2ถูกไหมคุณก็ต้องบิวทีมแบบโอ้ดีๆเลยอ่ะคุณต้องทำแบบดีๆเลยแหละแต่ถ้าคู่หูคุณไม่ดีด้วยอะไรด้วยคุณก็ลองทำโพลิซีร่าง2ดูนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันฮิวแบบว่า double อ่ะทุกคนบางทีมันฮิวติดต่อเอ้ยมัน ulti ติดต่อกันร่างจริงวิญญาณยุทธติดต่อกัน2ทีอ่ะนะครับผมถามว่าดีไหมดีมากๆนะครับก็ลองแบบนี้ได้นะครับ ปักเป้าโพไซซีแล้วก็ถังซานนะครับส่วนอันดับ4นะครับส่วนอันดับ4ผมยกให้เซียนเล่นสวีนะครับเซียนเล่นเสวียนะครับอันดับ4นะครับผมยกให้เซียนเล่นเสวียเลยนะครับก็จะเป็นเซียนเล่นสวีตัวนี้นะครับผมร่าง2นะครับก็ผมให้เป็นอันดับ4นะครับเป็นลำดับที่4ที่จะทำนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ทางด้านประลองข้ามเซิร์ฟอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนประลองข้ามเซิร์ฟนี่มัน มันเป็นที่ใฝ่ฝันของทุกคนอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ทั้งเพชรได้ทั้งแต้มเช็คนะครับที่จะเอาไปแลกตาเทพหรือจะเอาไปแลก ใบสุ่มกาชาอะไรต่างๆนะครับผมมันได้แต้มเช็คมากับเพชรเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็สำหรับบางคนที่แบบว่าพลังไม่ค่อยเยอะดันติดรอบ8คนไม่ได้ก็ขอให้เข้ารอบ64คนได้ก็โอเคแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นมันจึงมีประโยชน์มากๆในการลง 10/10 แล้วก็ตีบอสโลกนะครับผมแล้วก็ดินแดนลับด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบที่จะเอาเซียนเล่นสวีลงดินแดนลับแบบผมนะครับผม ใน stream ผมก็ลองลงให้ดูแล้ว นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับส่วนตัวลงดินแดนลับเนี่ยมันมีอีกหลายตัวที่อาจจะเอาลงแทนเซียนเล่นสวีได้ไม่ว่าจะเป็นจูซิงไม่ว่าจะเป็นปีปีตงเสือหลงอะไรเงี้ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ผมชอบเอาเซียนเล่นสวีลงเพราะว่าถ้าเราปิด damage ได้อะเราเป็นตัว last shot damage ได้ใน wave แรกๆอะ wave ที่2 wave หรือว่า wave ที่3ที่เป็นบอสเนี่ยมันจะทำ damage แรงมากๆเลยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันจะช่วยในเรื่องที่ว่าเฮ้ย damage ไม่พออะไรเงี้ยถ้าเกิดเซียนเล่นสวีเป็นตัวปิดใน wave แรกได้เราเล่นมือแล้วเราเก็บ skill ร่างจริงวิญญาณยุทธแล้วก็ skill ของเซียนเล่นสวีไว้ใช้ตอนที่มอนใกล้ตายแล้วเรา last shot ได้เนี่ย ถามว่าดีไหมดีมากๆมัน buff damage 25% แล้วดัน last shot ได้อีกนะครับ last shot ได้แล้วฆ่าศัตรูได้นะครับ damage เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับส่วนลำดับที่5เนี่ย เป็นมู่ไปนะครับลำดับที่5เป็นตัวมู่ไปนะครับแต่ถามว่าแล้วพี่จุติมู่ไปทำไมอ่ะจุติมู่ไปเป็นตัวแรกทำไมคือตอนที่ผมจุติมู่ไปร่างแรกไอเทพ2เป็นตัวแรกเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนะครับมันยังไม่มีแม่ถังซานเข้ามานะครับตอนนั้นยังไม่มีแม่ถังซานเข้ามาเพราะฉะนั้นมู่ไปต้องร่างเทพไม่งั้นยืนไม่ไหวแตกง่ายมากๆพอละมู่ไปร่าง2ขึ้นมาถึกขึ้นมาอีกนะครับถึกขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับช่วยให้ทีมแบบว่าถึกขึ้นมาด้วยเพราะว่าโล่มันเนี่ย มีผลกับทั้งทีมเลยนะครับผม มีผลกับทั้งทีมพันธมิตรแล้วก็ทีมเราเลยนะครับผมก็ตอนนั้นมันยังไม่มีแม่ถังซานไงนี่คือเหตุผลที่ผมจุติมู่ไปมาก่อนนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับใครชื่นชอบก็เอาไปใช้ได้นะทุกคนใครชื่นชอบก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมก็ลองไปทำกันดูนะครับส่วนใครที่ มี อะไรที่ดีกว่านี้หรือความคิดเห็นแตกต่างกันไปก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับผมนะครับหรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน stream ตอนผมไลฟ์สดก็ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมถือว่าสนับสนุนกันทางอ้อมนะครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงดูโฆษณาอย่ากดข้ามนะฮะทุกคน ถือว่า ช่วยผมสร้างรายได้ด้วยก็ดีนะครับผมถึงแม้ผมจะทำ YouTube เนี่ยผมไม่อาจจะแบบว่ามันไม่ใช่อาชีพหลักของผม 100% ผมไม่อาจจะไม่ได้คิดอะไรผมอาจจะไม่ได้หวังอะไรมากนะครับแต่ก็ มันได้ก็ดีนะทุกคนเพียงแค่ดูโฆษณานะครับแล้วไม่กดข้ามคือ พวกผมก็ได้ตังค์กันแล้วอะนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันนะถือว่าเป็นกำไรให้ผมแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับแล้วก็ไม่พลาด stream เวลาผมขึ้นไลฟ์สดก็จะได้มีแจ้งเตือนขึ้นนะบางทีก็จะไม่แจ้งเตือนเหมือนกัน YouTube ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม